และอย่างเงี้ยพวกส้มจะเรียกว่าอะไรใช้แรงงานทาสเหรอ
อืมอืม
<laughs> ขณะที่เรามีคลิปนะคลิปที่พี่ส่งไปอ่ะคลิปฝีพายอ่ะ ไปฟังฝีพายความในใจของฝีพาย
ผมก็รู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นกำลังพลฝีพายในครั้งนี้นะครับ ผมก็เด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่รับราชการมา นี่ครั้งแรกของผม ที่ได้ทำเพื่อ ถวายงานแด่พระองค์รู้สึกภาคภูมิใจมากครับ จริง
อีกคนอันนี้อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ร้อน แต่ก็สู้ ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ ดี
อันนี้พี่ผมอยู่จังหวัดนครสวรรค์รู้สึกไงครับ
ภูมิใจมากครับที่ได้ลงพายวันนี้ครับ เป็นเกียรติหนึ่งที่จะติดตัวฝีพายต่อไปครับ
เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ ผ่านไปด้วยดีครับผมสวยงามสง่างาม สมพระเกียรติ
สุดยอดครับเพื่อนเป็นภารกิจครับผ่านไปได้ด้วยดี รู้สึกภูมิใจมากครับตื้นตัน
นี่มีส่วนร่วมในงานนี้นี่ดูสิเห็นไหมถ่ายรูป
อ่า
ครั้งหนึ่งในชีวิต ทุกคนจะพูดว่าครั้งหนึ่งในชีวิต
ไม่เฉพาะตัวทหารเรือนะ
อืม
พ่อที่มีลูกเป็นฝีพายเนี่ย ก็โพสต์แล้วบอกภูมิใจมากเลยอย่างงู้นนี่พ่อก็เป็นทหารเรือพอดีมีเพื่อนที่เป็นทหารเรือแล้วเขาโพสต์ภาพลูกเมื่อเช้าเอาออกไปแล้วลูกเขาก็แต่งชุดฝีพายเต็มยศเลย
ก็โพสใช่ไหม อ่า ค่ะ
นะพ่อนี่ปลื้มใจบอกทำดีต่อไปลูกนะโอ้โหเนี่ยคือมันเป็นเกียรติกับวงตระกูลเขาจริงๆที่ได้มีโอกาสทำงานถวายตรงนี้
ค่ะ ใช่ใช่ใช่เอาละ